ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะของ TikTok นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ kmm-ts นะครับ พอพิมพ์แล้วนะครับ เว็บไซต์ก็อยู่อันแรกนะให้คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานหรือรหัสผ่านนะครับสำหรับคนที่มีแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมล ชื่อจริง นามสกุล เบอร์โทร รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนะครับ พอกรอกเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็ให้ติ๊ก2ช่องนี้นะครับ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยครับ พอกดแล้วนะครับ มันจะเข้ามาหน้าต่างเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกเข้าไปเลยครับ พอกรอกเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ KMM ก็อย่างนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อนๆเจอคำว่าหมวดหมู่นะครับ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มี Facebook มี YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ที่ปั๊มผู้ติดตามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็น TikTok นะครับ นี่นะครับ เพิ่มคนดูสตรีมสด และการบริการนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับว่าจะรับชมกี่นาทีนะครับ มี 30 นาที 60 นาที 15 นาทีนะครับ แล้วผมเอา 15 นาทีแล้วกันนะครับ พอเพื่อนๆเลือกแล้วนะครับ ให้อ่านคำอธิบายตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนี้นะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ เจอหัวข้อคำว่าลิงก์นะครับ ลิงก์นี่คือลิงก์ไลฟ์นะครับ ที่ต้องการจะปั๊มนะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้เลยนะครับ ให้กดเข้าไปในไลฟ์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกด Copy Link ด้านบนนะครับ ตอนนี้เขามีผู้ชม4คนนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เอาลิงก์ลงมาแล้วเนี่ยครับ ก็ปริมาณนะครับ ปริมาณคือที่ต้องการจะปั๊มนะครับ ว่าคนดูเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำคือ 100 นะครับ สูงสุด 5,000 นะครับ ผมจะปั๊มขั้นต่ำนะครับ 100 ค่าบริการ 64 บาทนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนกดสั่งซื้อได้เลยครับ กดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ระบบก็ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนๆแล้วนะครับ รหัสออเดอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ การบริการก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเลือกไปนะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สด 15 นาทีนะครับ แนะนำนะครับ เพื่อนๆสามารถดูประวัติการสั่งซื้อได้อีกรอบหนึ่งนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ รหัสก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ที่เพิ่มเข้ามาคือสถานะรอการดำเนินการนะครับ ก็คือและ 100 นี่ก็คือที่เพื่อนๆปั๊มวิวไปนะครับ การเติมเงินนะครับมี 4 ช่องทางนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับมีสแกน QR Code True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ มาตรงสแกน QR Code นะครับเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นวลเงินไปตรงนี้นะครับ แล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ หน้าต่างสแกนก็จะมาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆสแกนให้เรียบร้อยนะครับพอสแกนเสร็จแล้วนะครับจำนวนเงินของเพื่อนๆก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ พอขึ้นมาแล้วนะครับก็กดไปที่บริการได้เลยนะครับดูบริการต่างๆมากมายเลยนะครับมี YouTube ด้วยนะครับ TikTok นะครับให้เพื่อนอ่านให้เข้าใจนะครับแล้วกดดูรายละเอียดด้านขวามือได้นะครับ พอดูรายละเอียดแล้วเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอีกนะครับเพื่อนๆสามารถถามแอดมินได้นะครับมาตรงติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับติดต่อสอบถามแอดไลน์โดยตรงนะครับ ถ้าออเดอร์มีการล่าช้าก็ติดต่อได้นะครับ @kmm-ts ครับใส่แอดนำหน้านะครับทางไลน์นะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกทางไลน์นะครับก็มีตั๋วช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนเขียนหัวเรื่องไปนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความไปที่นี่นะครับแล้วก็ส่งตั๋วได้เลยนะครับแอดมินทางเว็บไซต์ก็จะตอบเพื่อนๆนะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจรายได้เสริมนะครับกดแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วกด Copy Link นะครับของคุณนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับอัตราค่าแนะนำก็ 5% นะครับ เอาละครับผมไปดูไลฟ์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้ไลฟ์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น124คนแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ไลฟ์สดแบบนี้นะครับดันขึ้นฟีดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลิงก์เว็บไซต์ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ